เฮ้ยนี่มันเหมือนไอ้ตัวนี้ในสกายใน Valorant อะ <laughs> แล้วเราไม่ข้าม
<laughs>
cutscene อะงงมาก
คิดถึงไงไม่เปิดดูนานหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นนานอะ เล่นแค่ตอนนั้นอะ
อืม
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงเสียงเธอไง
ไม่ใช่
เอาไว้บนเตียงบิวอะ
เสียงของ ท้องทะเลที่เรียกหาพวกเราอยู่
ที่ เอาว่ะ <laughs> ก็เท่
แต่นั้นแนว
จากเหมือนกีตาร์ตั้งสายเพี้ยนอะ เอาล่ะกัปตัน โอ้ยใครยิง
ข้าสมเป็นฐานะกัปตันหรือยัง
ไหนดูสิ
ดูการแต่งตัวของข้าสิ เฮ้ยมัน บอกในการออกร่องเรือดูสิ
ก็
Look at the bee ไง Look at the bee
ว่ะแล้วมือหายไปไหนข้างหนึ่งกัปตัน
อยากฟังเรื่องราวไหมล่ะ ฉันมีเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวกับฉันเลยล่ะ
อ่า
ก่อนอื่น
อยากฟังครับพี่
เอาล่ะฉันจะเล่าตั้งแต่ตอนจบเลยอ้อ
โอ้ยนะ <laughs> ฟ้าผ่า
ฟ้า <laughs> ช่วยด้วย
กระโดดลงน้ำเลยนี่แหละ
<laughs> ฉันไม่ได้โกหกนะ
ต้องกลัวมากเลย <laughs> เรื่องราวของท่านนะเริ่มก็โกหกเลยอย่างนั้นสินะ
เรามาคุยกันข้างในดีกว่ามั้งเนี่ย
ขึ้นมาในเรือนี่
ข้างนอกไม่ปลอดภัย ฉันจะต้องออกหยุดออกเรือก่อนหรือเปล่า <laughs> ไฟฟ้า และตัวรอบฟ้าขนาดนี้
ทำไมมันถึงฝ่ากัปตันล่ะเนี่ย
เราต้องแต่งเรือนิดหน่อยนะเสียงอะไร ทำไมเรือเรามีน้ำอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ยนี่เพลงเศร้า จริงปะเนี่ย
<laughs> จริง กดอะไรนั่นที่แบบเอานี่ไง
อุ้ยมีเพลงขี่ปลาวาฬด้วย
เฮ้ยทำไมเรือเรามีรู อ๋อฝนตกค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการตกแต่งเรือของคุณเอง
กัปตัน Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป็นไง
นูเอาเพลงนูมานี่มีนูแมวแมว ฉันจะมาแนะนำให้รู้จัก สมาชิกใหม่ของเรา
ไหน
น้องชื่อ
อุ้ ยหมาดำ
แมว
อ๋อเหรอ
ฉันจะตั้งชื่อให้แมวตัวนี้ว่า
ป่า
แมว เหมียวเหมียว
ก็แมวเมียวเมียวโอเค
<laughs> อุ้ย ดูธงข้างบนสิ
ไหนว้าเรืองแสงด้วย
อุ้ย ขนลุกกันเลยทีเดียวเชียว มานี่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 
โอ้สวยสวยสวย
นี่ดูดิ มีหัวหมาด้วย
หัวม้าตรงไหน
ลองกระโดดลงอ่ะ
โอ้ย
ไป let's go ออกเรือได้ สู่ผจญภัย
เอาละ อยากฟังเสียงดนตรีไหม
เดี๋ยวต้องมา control เรือสิ กลางใบเรือ
มา
ไปทางไหนนะ
ไปทางทิศตะวันทิศอี
อีคือทางไหนจ๊ะ
ทางนี้ทางซ้าย
ใช่ไหม
ใช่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 
เอาละ
อีกนิดนึงกัปตันอีกนิดนึง
หมาเห่า เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวดูก่อน อ๋อมันต้องกำลังหันเลยซ้ายสักซ้ายเลย
ใช่
น่าจะเป็นเกาะนู้นหรือเปล่าพร้อมทิ้งสมอ รอฟังคำสั่งนะจ๊ะ
โอเค จ้า
เร็ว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 
ทิ้งเลยเปล่า
อย่าพึ่ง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  ใช่ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละข้างหน้านี่แหละ
ใช่เราไม่ใช่ตรงนู้นเหรอ
เกาะเล็ก
ทิ้งเลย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 เลยเร็ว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 
ติ้งเดียวเอง กัปตันหักหลบหน่อยไปเรือ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> เสยเข้าไปเต็มๆเราต้องทิ้งล่วงหน้าดิ
ไม่ใช่เกาะตรงนี้เหรอ
เรือแตกแน่เลย
ตรงนี้แหละถูกละ บ้าเรือไม่แตกโธ่ แค่น้ำรั่วนิดหน่อยเอง
โอ้ยจะไปเหลืออะไรล่ะเฮ้อมาเรามาวิทย์น้ำกันเถอะ
ปิดเรือครับ
ลูกเรือที่ดีต้องวิทย์น้ำ น้ำครึ่งหัวเข่า
เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนน้ำเข้าเรือ
เดี๋ยว มีกระดูกเอ้ยสุดยอด
ไปน้ำเข้าเรือรัวๆเลย
โอ้ เปิดก่อนได้เปรียบสูตรอยู่
โอ้โหอะไรอ่ะ
เรียบร้อยเราจัดการแล้วเธอมาเร็วช่วยกันหน่อย
แป๊บแป๊บนึงเราเขา ซ่อมเรือก่อน
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนอันนี้อะไร เป็นต้นไม้เหรอ โอ้ยมันกำเนิด
เรือเรา เรือเรากำลังจะแตกใช่ โอ้ย
มันกำเนิด
ตายแล้วเหรอ
ตายมันแล้ว
เออตายยัง
ย่าง อุ้ยเพลงมันมาแล้วน่าจะกำลังเดือด
มาแล้ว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 
อุ้ยมันเอาระเบิดมาอีกแล้วเธอ
อ้า ช่วยด้วย
เฮ้ยกดตัวอะไร
กด
จะตายแล้วจะตายแล้วเหมือนกัน
กลับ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 
ยิงยิงยิงถังยิงถังยิงถัง เลือดเหลือสอง เติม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 
ไม่มีอาหารกินเลยอ่ะ
โอ้ ระเบิดระเบิด
นั่นไงกัปตัน โอ้
สุดยอด
ย หาอาหารก่อนก่อนจะตาย
อุ้ยอะไรอ่ะ หัวกะโหลก
อาหารไม่มีเลยเกาะอะไรเนี่ย
รู้สึกเหมือนจะ quest เสร็จ quest แล้วนะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> เลือดไม่มีเลย
เก่งมากเลยกัปตันหาทางขึ้นไม่เจอเพราะจอดำมากตอนนี้มืดมาก
เฮ้ยข้างหน้ามีหินเราจะเป็นไททานิกแล้ว
อ้ายอ้ายแตกไหมไม่แตกรอด
ไม่โดนไม่โดน เราต้องไปทางไหน
กัปตันไม่เชื่อฟังลูกเรือไง ไปทางทิศ
อ๋อ ค้นหา
NW
อะไรอ่ะ
กัปตันไม่ใช่ทางนี้ตรงนี้มันวนลงไปทิศใต้เลยละกันตรงไปเลยทิศ ES อ่ะไม่ใช่แล้ว เลี้ยวซ้ายหน่อยซ้ายซ้าย
ตรงหินเลยใช่ไหมเราชนหินได้เลยใช่ไหมเราต้องอ้อม
อืม ตรงไปเลย เดี๋ยวในแผนที่มันไม่เห็นเด้
เราออกมาดูสิ
ใช่ ไป อ้อมหน่อยไหม
ตรงไปเลย
อ้อมหน่อยกัปตัน
ตรงไปเลย
นั่นแหละทิศ SE แหละ กัปตัน จะเลี้ยวไม่เลี้ยว
<laughs>
เอ้ยไม่มีกระสุนสู้ไม่ได้
เอ้ยเลี้ยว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 
ตันไปเลี้ยวก่อนไปเติมกระสุนแป๊บ
เลี้ยวทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกัน
ทิศ SE น่ะ SE น่ะ
ต้องอ้อมเขานี้ก่อนเงี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ยบ๊ายบาย
ร่วง ร่วง
<laughs> บ๊ายบา
กัปตั
ย
นรอด้วย
บ๊ายบาย
โอ้เอ้ยฉันกำลังจะตายอยู่ที่นี่สินะ
มาทำอะไรที่นั่นอ่ะ
เออ
ตายแล้วเหรอ
เขาเห็นนางเงือกแล้ว
เราอยู่มีดล็อกแล้วเย้ ขึ้นมายัง
อย่าง
เฮ้ยเราต้องทิ้งสมอปะเนี่ย เฮ้ยเราต้องทิ้งสมอนี่หว่า เฮ้ย
นานนานกับ เออไปโปะเรือก่อน
ไว้ใช้ได้ถือว่าการจอด ล่อนแลนดอนดีมาก ไม่เจ็บเท่าไหร่เสียงไม้นี่คือ
โอ้ยเป็นไงล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจอดในอ่าวจอดในอ่าว เขาเอาสมอลงแล้วไม่ใช่เหรอ ฝากซ่อมเรือด้วย
อ่าโอเค
รู้อยู่
ไปย่างอะไรไว้อีกนะไหม้หมดแล้ว
ฮะใช่เหรอ
โอ้โหยเกือบไปนะ
ได้เวลาลุย sniper มา มา นี่นี่เลย เอาว่ะเธอเราได้ระเบิดระเบิด
ว้าหมดแล้วเหรอศัตรูเฮ้ย
เฮ้ยน้องแมวไม่ต้องมา
เฮ้ย
ระเบิดขโมยขโมย
คงกะโหลกเป็นร้อยเลยมันมีปืนด้วยน่ะ โอ้ยเออเนาะมันมีปืน
ตายแล้วเหรอ
หลังเกือบเลย
ตายแล้วเรียกนะ
โอ้ยช่วยด้วยอ้า